นี่คือรถเกี่ยวข้าวเห็นบ่เกี่ยวบ่ดีเกี่ยวเหียเขาบ่เอานั่นฮะนี่มาจับให้แม่แน่ลูกนี่
โอ้ยดุกด
จับลอตเตอรี่เบิ่งิเอาดมดมดม
กดุกดิก ดุกดิกจับให้แม่หน่อยลูก
จับให้แม่หน่อย ขนนอนขนมันงามเบิ่งแน่เพิ่นฮู้เบิ่งแน่เพิ่นฮู้
มันเศร้าเฮาเจ้าเนาะ
แม่มาเรียกพร้อมตัวนี้
<laughs> เจ้าฮู้บ่ว่าผัวเจ้าเรามานั่นอันพ่อใหญ่นั่นเรามานะ เราเอิ้นมันแต่บักหน้าเหี้ยน
เพิ่นก็มักหมากันตัว
บ่
นั่นนี่เพิ่นเอามากินนี่ไอ้ไปเลี้ยงสองโต
บ่มัน
หุงข้าวมื้อละหม้อแต่ว่ามันบ่แม่นหมาแบบนี้
<laughs> หุงข้าวมื้อละหม้อ
กินดีกว่าเฮาอีกหมาเพิ่นบ่ได้กินอยู่บ่ได้เดินเดือนเที่ยงคืนก็เอามาให้หมา
บ่ บ่
เอามาจับรางวัล
เอาจับดุกดิก
ดุกดิกมานี่
ดุกดิกจับลูกจับ
ไม่อุ้มเนี่ยคำหนึ่ง หมาสิมันก็เป็นตะเลี้ยงอยู่หมาสะอาด
<laughs>
<laughs> คันหมาคนมันพันดำๆยายบ่เอาเด้อเน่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 อย่ากัดยายเด้เลย
บ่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 อันมันคันแขวซื่อๆบ่กัด
บ่
มันเซาเห่าแสดงว่ามันเป็นมิตรกับเจ้าแล้ว
มาจับรางวัล เปิดพัดลมให้มันเนี่ยเอาคาบออกมานั่นแหละ คูณบ่ คูณบ่บิ๊กนี่
<laughs> จะคูณหรือจะหาร
จับให้แม่เนี่ย 12 ล้านเนี่ยเร็วๆข่าว
คูณหรือหาร
จับรางวัลให้แม่ในลูกคันแม่โตบ่เอายายสิเอายายก็อยากรวยคือกัน
เจ้าจับให้ข้อยใบหนึ่งเด้อ ข้อยเอาเจ้าจับโลด
บ่ อีนางคือว่าจับเอาเอง
บ่ข้อย อยากให้เจ้าจับจับมาโลดใบหนึ่ง
จังว่ายายก็จับให้ตัวนี้ยายก็คิดว่าเด้อ
บ่
อะ
ข้อยสิบ่เบิ่งเด้อข้อยสิหลับตา
อะ
นี่
ลงเดียก็ล้น
อันไหนนี่นี่บ่
มาข้างอ่ะไม่ใช่ไม่ใบนี่ตัดมาอีก
นี่
อ่า
เจ้าอย่าเว้าเด้อข้อยบ่อยากได้ยินว่าเลขใด
งามอยู่ เอาค่ะไป ค่ะไปเจ้าของ
คาบไปหรือจะคาบกิน
มาลูกดิ๊กมานี่มา
โอ
เก่งม้ากเก่ง
มาไป
ย
มากเลย
โอ้ยไอหมู
ถึงแท้เด้อแนวนี้
โอเค
น่ารักที่สุด
โอ้เก่งมากสลาดแห้ง
น่ารักที่สุด
ยายสั่งได้ขนาดเลยมาเก่งอะเถอะ
คาบไปเลยคาบไปให้ลุงเดียน่ารักมาก
มันเก่งเนาะมันขาบลอตเตอรี่ไปให้
ตัวรางวัลที่หนึ่งพาลูกดิ๊กไปดูไปอยู่ด้วยเลย
หายากได้หมาแนวนี้
น่ารักน่ารักอุ้ยไอหมู
บิ๊ก ทำไมเก่งจังเลยลูก
<laughs>
ถ้าสูบเสือมาก
ยายบอกว่าดุกดิกอย่าไปกินนมยาย
ดุกดิกอย่ามาดูดนมยายโอ้เก่งแห้งหมาตัวนี้ เอามาให้เฮาเนี่ยดูไว้ตัวหนึ่งกับตัวนี้หน่อย
เดี๋ยวอันมันเขาบ่ให้มันมีเมียได
เขาบ่ให้ อีกบ่
เขาบ่ให้มันมีเมีย
ว่า
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้
พอแล้ว
บ่มีลูกก็เลี้ยงหมาก็ดีอยู่เด้อมันหูความ
โอ้ความเนาะ
ดุกดิกทำไมสลาดจังเลยเอาลอตเตอรี่ไปให้พ่อเหรอลูก พ่อถูกหวยไหม บ่แน่แล้วบางทีมันขาบไปให้เจ้าของ
น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก
เขาก็หาด้วงแต่แนวนี้เนาะ
จ้ะ
<laughs>
น่ารัก
ตะกี้ถ้าให้แต่มักเล่นเลขปะเขียนหอดกระดาษไปให้แง่ขาบเพิ่นจังให้เลยเฮาตะกี้ก็ได้
ค่ะ จ้ะ
เฮาอยากถือเด้เนาะ
จ้ะ เจ้าสิไปขายบ้านใดต่อนะ
นี่เด้อค่ะบางทีดึงอายหาลูกค้าเก่า
ค่ะ
ไปเรื่อยๆล่ะยายมาเลียงๆบ่ได้เมื่อง่ายดอกกินคำว่าได้กินข้าวเที่ยงไปต้องข้าวมันหัน
จ้า
ให้หมานเด้อนางให้สู้ให้หมาน
จ้าขอบคุณมากๆปกติข้อยเห็นแต่แฟนเจ้าเลามา
เออ เท่านั้นแล้วมามื้อนี้เพิ่นสิเกี่ยวข้าวเพิ่นบ่มายายให้ยายมาแทน
บ่ บ่ เลามาเลาก็เอิ้นบักหน้าเหี้ยนเลาว่า
แต่ยายจะไปแล้วลูกหมานี่มันสะอาดได้บ่สกปรกได้ขนมันดี
จ้ะ
บ่ได้อาบน้ำยาก บ่ได้เสียค่าตัดผมยาก
อาบอยู่มื้อแลง บ่แม่นแม่นอยู่
หมาพันๆเฮาไปตัดปีนั่นโอ้ยบ่ได้สิแตกได้500เป็นพันพุ่น
แม่นอยู่ <laughs>
แต่แป้งซื่อๆกับสบู่มันก็แพงกว่าของคนพุ่น
แม่น
ยายเลยเงิน1,000บ่ได้กินฮอดโอเลี้ยงเฮาให้ว่าซั่นเฮาเลี้ยงหมาลูกสาวเฮาเอามาเลี้ยงเด้มารับขอเขาไปโรงเรียนเขาเอาหมาไว้ให้ยายเลี้ยง
โพดโพบ่
โอ้ยแพงแพงแห้งยาหมากับแพงกว่ายาคนกูตายแล้วกูไปสัมผัสมาแล้ว
น่ารักดุกดิก
มันปอดบวมนะนาง
จ้ะ
เฮาก็เอาไปปศุสัตว์ปศุสัตว์แล้วก็ไปคลินิกหมา
จ้ะ
เฮาก็ว่าแต่มันสิ100 200เนาะ
<laughs>
ในภาษาเนาะอุ้มไป เขาเอาไปให้น้ำเกลือหมอหมาก็ดีของเขาคือกันหมาหมอหมามาจับหมาให้น้ำเกลือหมาบ่ดิ้นพ่อเม็ด
บ่
เออแทงยาให้เฮาไปเผาหมาหมาให้น้ำเกลือบ่ทันหมด แม่เอ้ยกูลำบากแล้วหมาตัวนั้นสิบหาย เฮาโมกำลังมีประสบการณ์
จ้ะ
มันนอนให้น้ำเกลือหมอหมานี่เขาบ้ายหมานี่หมานอนเหยียดคิงนิ่ง
อืม
บัดนี้มันให้น้ำเกลือบ่ยายก็นอนในโซฟาถ่าเผาหมาน่ะ
หมอหมา จ้ะ
แม่มึงเอ้ยเกิดมารอดท้องพ่อทางแม่เงินกูพันหากูบ่ได้กินโอเลี้ยงพ่อถุงหมอหมาเอาไปสิแตกเหมือนโอ้ยแม่ใหญ่อาละวาดมาแต่เมืองเท่าเมื่อยว่าสั่น
ค่ะ <laughs>
บัดนี้เพิ่นลังให้ไปซื้อแป้งหมาสบู่หมา
แปรงหมา
เออนางเอ้ยแพงแฮงผู้ใดบ่มีปัญญาเลี้ยงอย่าไปเลี้ยงเด้อมันแพงกว่ายาคนกินอีก
<laughs>
พอดีเขาอ่านขายทางไล่หมาต้นละแสนสองแสนยายว่าน้อ
จ้ะ อืม
พอดีเขาเพาะหมาขายเขาว่า
ค่ะ
อย่าไปเถียงเขาเด้อเขาขายหมาได้เงินอีหลีเลย
อืม
ทำไมล่ะลูก
ขายให้เบิดขายให้เบิดเร็วๆเด้อ
เออ ไปขายนะอุ้ยหมางามแฮงหมาตัวนั้นจะมากัด
<laughs> ดุกดิก
เอามาจากปีเลยนี่
ฮะ
เขาให้มาจากปีเลย
อัน
มันอยู่ได้จากปีเลย
มันเพิ่งเขามาตอน2 เดือนแต่ตอนนี้น่าจะ
ระวังเขาสิมาอุ้มลักเอาเด้อนางนี่
5-6 เดือนแล้ว
เออ
ตอนนี้
โอ้เนาะเขาหูความเขาหูว่าคนหักหมาบางทีมันสละ เอา
อ้วน
อ้วนว่าซั่นเนาะ
<chuckles>
จังซี่ของบ่ได้อาบน้ำยากขนสะอาดเรียบดีว่าซั่น
<chuckles>
มัดเมิดก็บ่มีขี้เหือนก็บ่มีก็เป็นตาเลี้ยงตัวหมาละคนแล้วดังๆดึงๆยายขี้ร้ายอยู่แต่ยายบ่เอาจังซั่น
<laughs>
นี่มันดีได้นอนนำคนก็ได้เลยนี่
แม่น
อืม
ข้อยก็เอานอนนำข้อยอยู่เดะ
อืม
มื้อใดออกมานอนข้างนอก
อืม
มานอนนา
อืมวันนี้ก็สอนให้มันดีๆสอนให้มันนั่งสอนมันเฮ็ดหันเฮ็ดนี่บ่ให้มันลงต้มมันก็เป็นคือกันมันสอนได้กันหมา
ก็นอนอยู่ข้างๆ จ้ะ
แต่มันเว้าบ่เป็นแต่มันสอนหูเรื่อง
จ้ะ
ซื้อเสือไหมมันนงเด้อเด้อ12 ตัดเสือให้มันนงไง
<chuckles> จ้าๆๆขอบคุณค่ะ
เออ เออ
ขายดีๆเด้
เออขายดีๆมายายจะไปแล้วบ๊ายบายก่อนยายก็บ่มีหลานคือกันเอาหมาบ่เป็นหลานยายก็อยู่ตัวคนเดียวคือกัน
อ
ปั่นจักรยานมาบ่ยาย
จ้ะ
เออปั่นจักรยานไปเรื่อยๆที่ท่า
ปั่นดีๆเด้อ
นั่นแหละออกกำลังกายไปด้วย
ขอบคุณหลายเดี๋ยวเอาเงินมาให้6
เขาว่าจะซื้อรถ
ล้านเด้อ
อ๋อเออ
ขอบคุณหลาย
เขาที่ซื้ออันรถไฟฟ้าให้ยายยายยายไปชนเขาถิ่มแขวยายก็บ่เอา
<laughs>
เอาตัวนี้ดีกว่าปลอดภัย
แม่นๆได้ออกกำลังนำค่ะ
เออเวลามันล้มยายก็บ่เจ็บนะ
<laughs> เว้าดีแท้
ถ้าขี่รถไฟฟ้ายายไปชนเขาเขาบ่ชนยายได้
<chuckles> โอ๊ยถ้าเจ้าบ่ฟ้าวไปขายข้อยสิให้เจ้าอยู่โดนๆเดะนี่เจ้าเว้า
ยายสิไปพูดละ
ไปขายต่อค่ะ ยายอยู่ในบ้านหนองคูนะคะ อยู่ในบ้านหนองคูเรานี่ค่ะพี่น้องบ้านหนองคูเรานี่ล่ะค่ะ ใจแอนจัดไปละ2ใบ2หรือ3ใบ ปานนั้นใจแข็งว่าบ่ให้ลอตเตอรี่เข้ามานะคะ แต่อันนี้เราอุดหนุนคนบ้านเจ้าของค่ะ ช่วยๆกันนะคะนี่คนบ้านเราค่ะบ้านหนองคูเรา นะคะ เลขอิหยังป้านางบ่รู้ป้านางมักซื้อเลขที่ เลขที่เขาจับให้เนี่ยจะมีโชคด้านจั่งซี้ค่ะสิบ่ค่อยเบิ่งนะคะ ว่าเลขหยังคือ เบิ่งแล้วมั่นใจเราคาดหวังมันบ่ค่อยสิได้นะคะ ถ้าเป็นลอตเตอรี่ชอบให้เขาจับให้นะคะ ชีวิตมันก็ต้องมีการลุ้นค่ะ ชีวิตมันต้องมีความหวังแม่นบ่คะ เราบ่ซื้อเราก็บ่มีอิหยังให้เราหวังเดะค่ะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เป็นไปได้ทุกอย่างค่ะ น่ารักค่ะน่ารักบักหมูบักหมูคาบลอตเตอรี่น่ารักแท้ลูก หึ หมูคาบลอตเตอรี่น่ารักมากเลยลูก อืม ฮักแพงฮักแพงฮักแพงหมู สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ